Say good afternoon, teacher. 1, 2, 3. Good afternoon, teacher.
ค่ะ Good afternoon ค่ะ Sit down ค่ะ
Thank you, teacher.
What day is it today?
Today is Tuesday.
Spell Tuesday สิมีตัวอะไรบ้าง
Tuesday.
Very good. วันนี้เราเรียนวิชาไทย subject ไทย teacher สอนเรื่องมาตราตัวสะกด teacher สอนจบไปหมดแล้ว แต่ teacher อยากรู้ว่าหนูยังจำได้ไหมว่ามาตราแต่ละมาตราสะกดด้วยพยัญชนะอะไรบ้าง ข้อแรกแม่กงมีตัวอะไรสะกด
งอ
งองู แม่กง
มอม้า
แม่เกย
ยอยักษ์
แม่เกิล
วอแหวน
แม่กก
กอไก่ขอไข่คอควายคอระฆัง
เก่งมาก แม่กบ
บอใบไม้พอพานฟอฟันคอสำเภา
แม่กน
นอ
แม่กน
หนูหนูนอลิงยอหญิงรอเรือลอลิงรอจุฬา
เก่งมาก ตัวสุดท้ายแม่กดจะเป็นพยัญชนะที่เหลือทั้งหมดเลย มีกี่ตัว
16
16 ตัว มีตัวอะไรบ้าง
ดอเด็กตอ
ดอเด็กตอเต่า
เต่าจอจาน
จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา
ตอเต่า
ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสารา สอฤาษี สอเสือ ตัวสุดท้ายถอฐาน เราลืมไปเมื่อกี้ถอฐานตัวหนึ่ง วันนี้ teacher จะให้ออกมา 8 คน มีคำให้มา spell คำศัพท์นี้ให้ได้ แล้ว teacher จะถามว่า
แม่กลม
ใครจะได้แม่อะไร
หนูอยากได้แข่งยกมือ
มีอยู่ 8 แม่ คนแรก แข่งยกมือเหรอ อยากแข่งยกมือ เอามือจับหูค่ะ
เจ็บนะ
1 2 3 โฟวิว คนแรกโฟวิว
นี่
จะได้มาตราแม่อะไร ข้างในดูด้วยนะว่าเพื่อนสะกดถูกไหม โฟวิวได้มาตราแม่ กก แม่กกมีตัวอะไรบ้าง มาตราแม่กก
กอไก่ขอไข่คอคว ย อดคนคนละครั้ง
อ่ะ spell แต่ละอันนี้
อะไร
อ่ะให้เพื่อนดู spell สะกดเลย
ตออัวตัวรอเอขอเลขตัวเลข นออุกอนก ดออกอดอกมอไอไม้ไม่โทไม้ ดอกไม้ รออูกอลูก รอโอกอโลก ลูกโลก
อ่ะครบแล้ว teacher จะถามโฟวิวในนี้ว่าที่สะกดไป นกภาษาอังกฤษว่ายังไงนก bird อ่ะปรบมือให้โฟวิวหน่อยค่ะ
โอ้
อ่ะข้อต่อไปเอามือจับหู
จะไป
หนึ่งสองสาม เกณฑ์
เจ็บก่อน
เกณฑ์เดามาตราแม่อะไรดูซิ อ่ะเกณฑ์ได้มาตราแม่ แม่กบมีตัวอะไรบ้างอ่ะบอกเพื่อน
มี
บอใบไม้
ปอปลา
พอพาน
พอพาน
พอสำเภาแล้วก็พอฟัน
พอสำเภา ฟอฟอฟัน
อ่ะสะกดเลยค่ะ
กอโอบอโก
ซอ
ซออุ ปอซุป ทอโอ ทอโท สอ
สออะ
อะพอสะ
โทร
โทสะ
ศัพท์
ดออาบอดาบ
อ่ะ teacher ถามเกณฑ์ว่ากบภาษาอังกฤษ คืออะไร กบ frog อ่ะปรบมือให้เกณฑ์หน่อยค่ะ อ่ะต่อไปคนที่สามเอามือจับหู หนึ่งสองสาม ออโต้
Teacher ถ้าใครยกมือเร็วก็ได้สองครั้ง
อ่ะออโต้ได้มาตราแม่อะไรโชว์ให้เพื่อนดู
แม่โก
มาตราแม่กงแม่กงมีตัวอะไรสะกด
งองู
งองูอ่ะ spell ให้เพื่อนฟัง
ออโต้ได้ง่ายสุดอะ
วอโองอ
วง
วอเอียนอ
เวียนวงเวียน
อ่ะ หันให้กล้องดูด้วยลูก ตัวนี้ ทอโอ
ธง
ขออึงอผึงไม่โท
พึ่ง
อ่ะตัวสุดท้ายกวอางอ
กวาง
อ่ะ teacher ถามออโต้ผึ้งภาษาอังกฤษคืออะไร bee อ่ะปรบมือให้ออโต้หน่อยค่ะ
อี
อ่ะคนต่อไปมาจับหู หนึ่งสองสามกีตาร์มา
กีตาร์ทำได้หมดกีตาร์ทำได้หมด
ยังเหลืออีกเยอะลูกยังเหลืออีกเยอะ อ่ะกีตาร์ได้มาตราแม่อะไร
แม่กล
แม่กลแม่กลมีตัวอะไรบ้างสะก
นอหนู นอเณรยอหญิง รอเรือลอลิงรอจุฬา
อ่ะ spell
กออะงอกังหออะนอหัน กังหัน ตออกมอตนไม้โทต้น มอไอไม้ไม่โทไม้ ต้นไม้ ดออินอดินสออสอดินสอ ฟออุตอฟุตบออลอบอลฟุตบอล
Teacher ถามกีตาร์ว่า ดินสอภาษาอังกฤษคืออะไร
Pencil
ต้นไม้ภาษาอังกฤษคืออะไร
Tree
ลูกบอลภาษาอังกฤษคือ
Ball
เก่งมากปรบมือให้กีตาร์หน่อยค่ะ คนต่อไปมาจากหมู หนึ่งสองสามพลอยมา
Teacher เมื่อกี้หนูยกก่อน teacher
พลอยจับได้แม่อะไร แม่กลมมีตัวอะไรสะกดคะ
มอม้า
มอม้าสะกด spell ให้เพื่อนฟังมีคำว่าอะไรบ้าง
สอโอกมอสมไม้โทส้ม สออายาสาย รอโอกมอลมสายลม รอโอกมอลมไม่เอกล่ม คอโอมอโคมฟอไอไฟโคมไฟ
Teacher ถามพลอย ส้มภาษาอังกฤษคือ
Orange
orange ปรบมือให้พลอยหน่อยค่ะ